ดูข่าวคุณกันจอมพลังทำให้ผมนึกถึงทำให้ผมเชื่อคำโบราณ ที่เขาบอกไว้ว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งมีเพื่อนน้อยลงคือเรื่องจริงนะครับคุณดูคุณกันจอมพลังนะเวลาที่เกิดปัญหาเวลาที่มีคนโจมตีเนี่ยมีแต่คนรอเหยียบอะแม้แต่ทหารเองนะครับก็ถีบส่งอะ ขายนาฆ่าควายถึกอันนี้คือเรื่องจริงนะใช้ระบบถีบส่งนะครับ วันนี้ทหาร ผู้นำทหารออกมาพูดแล้วนะครับ ว่าการบริจาคการช่วยเหลือเนี่ยทหารไม่เคยร้องขอแล้วทหารเนี่ยงบทหารก็ไม่ได้ขาดแคลนเวลาใครเอาของไปให้เนี่ยนะครับถ้าไม่รับกลัวจะเสียหน้ากลัวเขาจะเสียความรู้สึกนะครับกลัวเขาจะเสียใจก็เลยรับไว้โอ้โหได้ฟังแล้วน้ำตาร่วงปรุงเลยนะครับโอ้โห ถ้าผมเป็นคุณกันเนี่ยป่านนี้ผมนั่งร้องไห้แล้วนะครับ ช่วยเหลือทหารนี่เยอะมาก นะครับงบเนี่ยงบบริจาคเนี่ยลงในชายแดนลงให้กับทหารนี่เยอะมาก คุณกันในทุ่มเทกับทหารนี่เยอะมาก แต่สุดท้ายนะครับโดยตอกด้วยคำพูดที่ ถีบส่งนะครับ ขายนาฆ่าควายถึกนะครับคือไม่มีความดีเลยนะครับ วันนี้โดนทหารตอกนะครับและคุณกันเนี่ยก็ต้องใช้หลักฐานว่า ชายแดนเนี่ยเขามีการร้องขอมาจริง พวกทหารนายหน้าเนี่ยก็มีการร้องขอมาจริง วันนี้คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณกันเนี่ยไม่ได้มีการถ่ายคอนเทนต์หรือถ่ายรูปหรือมีหลักฐานเอกสารเนี่ยคุณกันไม่มีสิทธิ์ติดคุกนะครับ เพราะอะไรเพราะทหาร นะครับออกมาพูดแล้วว่าเขาไม่เคยร้องขอและไม่มีหน่วยงานทหารได้รับจริง นะครับคือข้างบนเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะนะครับเวลาช่วยเหลือเนี่ยคือเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยอะนะครับแต่คนที่ได้รับก็คือคนที่อยู่แนวหน้า นะครับพวกทหารเนี่ย ออกมาว่าคุณกันนะครับว่า ทหารนะครับหลายอย่างไม่ได้รับจริง และทหารไม่เคยร้องขอ อย่าลืมว่าถ้าคุณกันไม่แข็งคุณกันไม่มีหลักฐานเนี่ยมีสิทธิ์ติดคุกเลยนะครับ นะครับผมเห็นใจคุณกันมากเลยนะครับเพราะสิ่งที่ทำมาเนี่ยคือศูนย์เปล่าเลยความดีเงินงบประมาณที่ลง ไปให้เนี่ยคือศูนย์เปล่าอะคือไม่มีความดีเลยแล้วหน่วยงานทหารเนี่ยไม่มีใครออกมาปกป้องคุณกันเลยนะครับ และตอนนี้มีแต่คน กระทืบซ้ำ หลายคนนี่คือเหยียบซ้ำเลย ก็สรุปว่าการทำดี แล้วไม่ได้ดีเนี่ยมีอยู่จริงนะครับ ทำดีได้ดีเนี่ยผมไม่เชื่อแล้วนะครับทำดีแล้วได้โทษเนี่ยมีอยู่จริงนะครับคุณเห็นคุณกันไหมเพราะฉะนั้นเราในฐานะประชาชนตัวเล็กๆเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจ นะครับอยู่บ้านใครบ้านมันกินอิ่มนอนหลับนะครับมีเงินเล็กทองเล็กเล็กน้อยๆเนี่ยฝากธนาคารดีกว่านะครับการช่วยเหลือคนเนี่ย นะครับทำแล้วได้โทษเนี่ยก็มีคุณกันเนี่ยเห็นไหม ทำดีเยอะเกินอ่ะสุดท้ายนะครับหาเรื่องเอาโทษเข้าตัวเองอ่ะ นะครับทำดีทำไปทำมาเกือบติดคุกกัน นะครับเหมือนกับทหารเนี่ย หลายคนเนี่ยเออก็โอเคนะนะเราเป็นคนรักชาติเนี่ยเราก็ช่วยเหลือทหาร แต่สุดท้ายนะครับทหารเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงความดีเรานะครับ อืมเขาเหยียบส่งเลยเห็นไหม ทหารวันนี้เขาบอกเลยไหมเขาพูดเลยว่าทหารเขาไม่เคยร้องขอ นะครับแล้วทหารเนี่ยก็ไม่ได้ขาดแคลนด้วยงบประมาณก็เยอะ อ่าแล้วหลายสิ่งหลายอย่างทหารไม่ได้รับจริง นี่เหรอ เป็นคำพูดของทหารนะครับที่ก็ตอบแทนมานะครับนี่เหรอคำพูดที่ก็ตอบแทนมานะครับผมเห็นใจคุณกันนะครับ ทำดีมาตลอดช่วยทหารมาเยอะแต่สุดท้ายนะครับโดนต่อกลับมาแบบหน้าหงายเลยนะครับ นะครับงบเขาเยอะทหารเขาไม่ได้ขาดแคลนสาธุ นะครับก็ขอให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ย ใช้ นะครับความคิดก็แล้วกันว่าต่อไปเนี่ยนะครับเราควรจะช่วยเหลือหน่วยงานไหนดี สาธุนะครับในเมื่อคุณกันยังไม่ดีอ่ะนะครับเราเป็นใครอ่ะนะครับเราถือว่าเราเนี่ยก็ต้อง นะครับยุติหรือว่าเบาลงบ้างนะครับเออไม่ต้องไปอะไรเยอะแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องไปอะไรเยอะแล้ว อยู่บ้านใครบ้านมันอยู่ไม่ต้องสนใจใครนะครับเอาครอบครัวเป็นหลัก นะครับ เออแล้วการกุศลการกุศลการทำบุญการทำดีช่วยเหลือสังคมเป็นฮีโร่เนี่ยก็ต้องเบาๆลงเลยนะครับเพราะดูเคสคุณกันเนี่ยทำให้รู้สึกว่า ฮีโร่ไปก็เท่านั้นทำดีไปก็เท่านั้นนะครับช่วยเหลือไปก็เท่านั้นสุดท้าย โดนถีบส่งนะครับ โดนตอกคำพูดที่ว่าเหยียดหรือว่าใช้คำพูดที่ว่า กูมีเงินกูมีงบ นะครับเออ กูไม่ได้ขาดแคลนนะครับคุณให้มาเองไม่รับก็เดี๋ยว เสียกำลังใจเสียความรู้สึก ไม่รับก็กลัวเขาน้อยใจนะครับกลัวเขาเสียน้ำใจนี่คือคำพูดของ ผู้นำทหารนะครับที่เขาพูดออกมาวันนี้นะครับคุณลองไปฟังดูนะครับ